รู้ไหมครับว่าโลกเราทำไมถึงร้อนขึ้นร้อนขึ้น แล้วก็ร้อนขึ้นทุกวัน แถมยังเกิดภัยธรรมชาติบ่อยขึ้นทุกที สาเหตุสำคัญก็เพราะเจ้าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการจราจรนั่นไงล่ะครับ ดูสิครับ ประเทศไทยของเราก็ท่าทางจะแย่เหมือนกัน โดยเฉพาะกรุงเทพที่มีการใช้รถยนต์ส่วนตัวมากถึง 10 ล้านคัน แถมยังมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จนทุกวันนี้เรากลายเป็นเมืองที่ผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากเป็นอันดับที่ 31 ของโลก หรืออันดับที่ 4 ของอาเซียนเลยทีเดียว ถ้าเปรียบเทียบร่างกายคนเราแล้ว กรุงเทพก็คงไม่ต่างกับปอดที่สูดเอาควันพิษเข้าไปจนเต็ม เหมือนกับคนกรุงเทพที่ต้องเสียสุขภาพกาย สุขภาพจิต ไหนจะต้องเสียเวลาเดินทางจากรถติด สิ้นเปลืองพลังงาน ยิ่งกว่านั้นยังทำลายเสน่ห์ความเป็นเมืองน่าอยู่ น่าท่องเที่ยว น่าลงทุน ส่งผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศอย่างมหาศาลเลยล่ะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเราทุกคนสามารถช่วยให้กรุงเทพกลับมาสุขภาพดี หายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง ด้วยการลดใช้รถยนต์ส่วนตัว 23 กันยายนนี้มาร่วมกันจอดรถส่วนตัวไว้ที่บ้าน แล้วขึ้นรถเมล์ รถไฟฟ้า เรือ ขี่จักรยาน หรือเดินมาร่วมงานกิจกรรม Bangkok Car Free Day 2012 สัมผัสบรรยากาศเมืองจักรยานในฝัน พร้อมเพลิดเพลินกับกิจกรรมมากมาย พบกันได้ที่บริเวณลานพระรูปรัชกาลที่ 6 สวนลุมพินี ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไป อย่าลืมมาช่วยกันพักปอดกรุงเทพและปอดของเรากับกิจกรรม Bangkok Car Free Day 2012 มาร่วมกันทำให้โลกและกรุงเทพของเราเป็นวันสุข สดชื่น ลดโลกร้อน ให้สมกับเป็นกรุงเทพเมืองสวรรค์ มหัศจรรย์วันปลอดรถกันนะครับ ร่วมห่วงใยใส่ใจโดย